สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้นะคะ ก็เป็นไพ่บอกเวลาค่ะ เดี๋ยวจะแบ่งเป็น 3 กองนะคะ แบ่งเป็น 3 กอง ให้คุณนึกถึงเรื่องราวอะไรก็ได้ในใจของคุณแล้วคุณต้องการจะทราบเกี่ยวกับวันเวลา ช่วงวันเวลาอะไรต่างๆ และถ้าหน้าไพ่นะคะ มีราศีเข้ามาเกี่ยวข้องก็จะบอกราศีไปด้วย เดี๋ยวจะแบ่งเป็น 3 กองนะคะ คุณก็ลองเลือกกองได้เลยนะคะ เดี๋ยวกองที่ 1 จะเริ่มจากจะวางจากฝั่งซ้ายมือไปนะคะ ล่างไปบนเนาะ ไม่รู้ละคุณนึกถึงอะไร เดี๋ยวจะหยิบมาสัก 3 ใบนะคะ อันนี้คือกองที่ 1 กองที่ 1 นะคะ กองที่ 1 ให้คุณนึกก่อนนะระหว่างนี้ค่ะ กองที่ 2 นะคะ แล้วก็กองที่ 3 จะเป็นไพ่บอกเวลาช่วงวันเวลาอะไรต่างๆ ที่คุณต้องการจะทราบนะคะ โอเค เรามาดูนะคะ กองที่ 1สำหรับคนที่เลือกกองที่ 1 ไพ่บอกเวลามีขึ้นวันเสาร์เกี่ยวกับหมายเลข 7 หมายเลข 10 หมายเลข 6 วันศุกร์นะคะแล้วก็จะมีสิ่งต่างๆที่ไพ่บอกมาหน้าไพ่อะนะคะว่าเหมือนกับว่ามันจะมีลักษณะของการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง การปลดปล่อยบางอย่าง แบบทิ้งไปอะสิ่งที่ไม่ใช่สิ่งที่ไม่คู่ควรหรืออะไรก็ตาม จะมีการปลดปล่อยเดินหน้าต่อไปนะคะ แล้วก็เกี่ยวข้องกับ 10 วัน 10 สัปดาห์นะคะ ประมาณนี้ค่ะ โอเค ต่อไปเนาะสำหรับคนที่เลือกกอง 2นะคะ กองที่ 2นะคะ เกี่ยวข้องกับ 4 วันโทษทีนะคะ 4 สัปดาห์ 4 เดือน 10 สัปดาห์ 10 เดือน เกี่ยวข้องกับราศีมังกร กรกฎ หมายเลข 4 หมายเลข 10 นะคะสิ่งที่เราแสดงออกต่อโลกต่อสิ่งรอบตัวมันก็จะสะท้อนกลับมานะคะ คือเราจะได้ในสิ่งที่เราแสดงออกหรือทำนั่นเองค่ะ ทำอะไรได้แบบนั้น แสดงออกยังไงเราก็จะได้รับการตอบแทนแบบนั้น เราแสดงหรือว่าประพฤติกับใครแบบไหน เขาก็จะแสดงออกกับเราแบบนั้น อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้เคารพความรู้สึกของตัวคุณนะคะแล้วก็มีลักษณะของไพ่ที่บ่งบอกถึงการเข้าไปสู่จุดของความสำเร็จนะคะ ต่อไปเนาะกองที่ 3นะคะ กองที่ 3นี่เกี่ยวก็มี 1 วัน 1 สัปดาห์นะคะ ราศีพิจิก 8 สัปดาห์ 8 เดือน 2 วัน 2 สัปดาห์นะคะ ประมาณนี้นะสำหรับกองที่3ก็สิ่งต่างๆมันอยู่ในกระบวนการนะคะ คือไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ ปัญหาอุปสรรค แผลใจ บาดแผลจริงๆเลยก็ได้ เนี่ยมันเป็นช่วงของการรักษาเยียวยา นะคะ หรือคนที่มีอยู่แล้วอ่ะ มีแผลอยู่แล้ว ไม่ว่าจะแผลกายแผลใจ หันไปรักษา อย่าปล่อยไว้นะ แล้วก็เนี่ยค่ะ บางสิ่งบางอย่างอาจจะเกิดขึ้นโดยฉับพลันทันด่วน เร็วจนคุณแบบ ไม่คาดคิด นะคะ ก็หน้าไพ่ประมาณนี้ค่ะ